สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เรือทั้งหมดมี5ลำ3ลำขอออกไปจอดอยู่นอกฝั่ง100เมตรจากที่เดิม เพราะกลัวว่าลมพายุจะทำให้เรือเสียหาย แต่อีก2ลำไม่ไป ถ้าลมพายุจะทำให้มันเสียหายทำไมอีก2ลำถึงไม่ไป ผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับจากกรณีที่มีเรือบรรทุกน้ำมัน3ลำ 320,000 กว่าลิตรหายไปจากน่านน้ำไทยจากการคุ้มครองดูแลของตำรวจน้ำที่สัตหีบ ทั้งที่เป็นของกลางนะครับ อย่างนี้ครับเรือทั้งหมดมี5ลำ3ลำขอออกไปจอดอยู่นอกฝั่ง100เมตรจากที่เดิมเพราะกลัวว่าลมพายุจะทำให้เรือเสียหาย แต่อีก2ลำไม่ไป ถ้าลมพายุจะทำให้มันเสียหายทำไมอีก2ลำถึงไม่ไป โอเคละอีกลำหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรสมอขาดก็เลยไม่ไปแต่2ลำที่ไม่ไปก็ยังอยู่นี่เป็นเจตนา หรือเขาเรียกว่า ความเก๋าของใต้กงเรือ ที่จะหลอกเจ้าหน้าที่หรือเปล่าให้เชื่อใจ และอีกประการหนึ่งครับหากท่านใดเคยถูกตำรวจ จับเรื่องของมอเตอร์ไซค์สิ่งแรกที่เขาจะทำเลยคือจะบิดกุญแจรถมอเตอร์ไซค์คุณออกทันที หรือหากคุณหนีเขาก็จะตามทันที อันนี้เช่นกันครับเมื่อไปจอดแล้วไม่มีการทำให้เครื่องยนต์ดับไม่มีการเอากุญแจไม่มีการเอาแบตเตอรี่ออกมาเพื่อที่จะไม่ให้เรือมันไปต่อได้ ไม่มีอะไรเลยหรือตำรวจไม่ทำอะไรเลยหรือครับ ปล่อยให้เรือออกไปหายไปอย่าง ไร้ร่องรอย และที่สำคัญกว่านั้นน่านน้ำไทย มีทหารเรือ เป็นคนดูแล ทหารเรือทราบไหมว่าเรือ3ลำที่ออกไปนั้น มันไปได้อย่างไร ถ้าเรือ3ลำนั้นหายไปแบบที่ทหารเรือไม่ทราบ นั่นก็แปลว่าเรืออีก100ลำพันลำก็จะเข้ามาในประเทศไทยแบบที่ทหารเรือไม่ทราบเช่นกัน แล้วเราจะมีทหารเรือไว้เพื่ออะไร ทหารเรือท่านต้องออกมา อธิบายให้ประชาชนว่าไอ้3ลำที่มันหายไปน่ะ ทำไมทหารเรือถึงไม่เห็นแล้วไม่ตาม ความเสียหายครับท่านลองเอา 320,000 คูณ 30 บาทน้ำมันเบนซินปัจจุบัน มันเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วค่าปรับ ที่เขาลักลอบขนน้ำมันค่าปรับเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วรายได้ของรัฐบาลที่จะได้จากน้ำมัน 320,000 ลิตรเนี่ย มันมีมากมหาศาลขนาดไหน หรือว่าไอ้คนที่ปล่อยไปด้วยเจตนาหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ย เขาได้คุ้มกันแล้วกับการถูกย้าย ทำไมประชาชนทำผิดถึงไม่ถูกย้ายไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ ทำไมข้าราชการต้องย้าย จับขังคุกเหมือนกันก็จบแล้วก็ดำเนินคดีไป ก็เท่านั้นครับ ติดตามครับว่ามันหายไปจากประเทศไทยจากน่านน้ำไทยได้อย่างไรไอ้เรือ3 ลำนี้ครับ